สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่าฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะ
อือหือ
คุณพฤษภ
อืม อะไรคุณแหม
<laughs> คุณเตรียมตัวเลยพอริต้าเตรียมตัวแล้ว
อื ม อ่า
เราสองคนเตรียมตัวแล้ว
ค่ะ
เรารู้ว่าสิ่งดีๆจะมาทางไหน
อืม
ขออภัยค่ะราศีอื่นเพราะสิ่งดีๆมาทางพฤษภ
อ่า
มาทางธาตุดิน นะ
อืม มากับดินเลยใช่ไหม <laughs> อืม
โผล่ขึ้นมาเลย
อ่ะ
นะคะปีใหม่จะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณชีวิตใหม่ปีใหม่เรื่องใหม่ๆจะมีอะไรใหม่บ้าง
งามงาม อืม อืม
ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
Okay.
มาดู
เริ่มกันเลยนะคะ
มาดูมาดูเลยนะคุณพฤกษ์
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
มาดูเลยค่ะคุณว่าเราจะบอกเลยเดือนนี้เป็นเดือนสุภะสุภะเปิดขึ้นมาน่ะคุณต้องสดใสคุณต้องมีออร่าคุณต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกเลยว่า อะไรรู้สึกไหมว่า
สดใส
<laughs> คุณนี่แหม
สดใสออร่า
ร้อนตัวนะคุณเนี่ย
คือเราต้องเตรียมตัวไงมัวช้าไม่ได้เตรียมก่อนได้ก่อนถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
นี่แหละเราบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนแรกของปีเป็นเดือนที่จังหวะชีวิตของคุณนะเติบโตความเจริญก้าวหน้าเป็นเกษตรแบบนี้ถ้าใครยังเศร้าสร้อยอยู่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคุณเป็น
ใช่ไหม
The Emperor ค่ะ
โอ้ my god
ราชาในราชาออกมาแบบนี้นะคนที่ทำงานประจำเนี่ยคุณต้องได้ปรับตำแหน่งคุณต้องได้เงินเดือนขึ้น
ไม่ใช่แค่ราชาธรรมดา
นะ
เป็นจักรวรรดิเลย
แน่นอนแล้วมากับอัศวินไม้เท้า
อือฮึ นั่นไง
แพ็คกระเป๋ารอหรือยังนี่
อือฮึ
แพ็คกระเป๋ารอหรือยังเดือนนี้นะเป็นเดือนจังหวะชีวิตที่คุณจะต้องได้รับข่าวดีแน่นอนคุณจะต้องมีการติดต่ออะไรสักสิ่งสักอย่างว่า
อืม
สิ่งที่คุณคาดคิดสิ่งที่คุณคาดหวังหรือคุณรอคอยอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณจะได้ในสิ่งนั้น
มีม้าเร็วมาบอกเลยนะ
เขาเรียกว่าส่งนกพิราบไปก่อนเดี๋ยวม้าตามไปอะไรแบบนี้คือจังหวะคุณเราบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่พฤษภเราบอกเลยว่าคุณต่อโปรโมชั่นนี้แน่นอนคนดวงดีคนดวงดียังคงเกาะติดมาในปีนี้ทำให้ตัวคุณเองมีชีวิตที่สดใสมากที่สุดเรามาเริ่มการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
<laughs> ค่ะ การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานคุณเป็น <sighs> คุณอ้อย
จบเลยไหม
เราจะบอกว่ามงต้องลงแล้วค่ะ
มงต้องลงมงต้องลง
The World ค่ะ
ว้าว
มงลงแน่นอนอะ
เดี๋ยวก่อน
อะไร มงลงแน่นอนเราบอกเลย เดี๋ยว
แอบบอกเขาไหมหรือไง
ก็บอกไปเลยสิคุณ
แอบบอกเขาไหม
บอกเลยเราบอกเลยว่าบอกเลยค่ะ
บอกเลยนะ
บอกเลย
คุณพฤษภคุณเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์มงลง The World แบบนี้
ใช่ ใช่
ถ้าคุณเห็นริต้าที่หน้าจอทีวีอะไรที่เกี่ยวกับความสุขความสวยงามดาวศุกร์อ่ะ คุณต้องอวยพรกันนะเราพวกเดียวกัน
ถามหาพวกเลยนะคุณ
<laughs> แล้วมงลงแบบนี้อ่ะมันแบบใช่ไหม
คือเราบอกแล้วไงคือเปิดมาเดือนนี้สุภะคือความเจริญก้าวหน้าสุภะคือความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยนะเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปดูใครไม่ต้องไปแลใครไม่ต้องไปสนใครคุณมองแล้วพุ่งตรงไปปักหมุดไปเลยความสำเร็จรอตรงหน้าเพราะฉะนั้นคุณทำให้เต็มที่
แล้วต้องเนี่ยมงลงทั้งต่างประเทศด้วยในประเทศด้วยไง
ใช่ไง นั่นไงเรา
นั่นไง
ถึงบอกแล้วมากับอะไรมากับเด็กถือถ้วย
นั่นไงถือถ้วยอีก
สิ่งที่คุณรอคอยเห็นไหมว่าเด็กกำลังมองปลาในถ้วยกำลังมองปลาในถ้วย
คนดูกำลังงงว่าเป็นอะไร
คือนั่นสิสองคนนี้เป็นอะไรกันเนี่ยสองคนนี้รู้กันอยู่สองคนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกได้ว่าอธิบายไพ่ก่อนคุณอ้อยว่าจังหวะนี้นะเป็นจังหวะที่ปลาเนี่ยกำลัง
<laughs> ฉันใจสั่นอ่ะ
ปลาเนี่ยนะกำลังจะออกมาจากถ้วยเริ่มเห็นหัวปลาแล้วเด็กก็มองอยู่แสดงว่าสิ่งที่คุณรอคอย
ยืนถ้วยเลยใช่ไหมคะ
สิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นยศตำแหน่งหรือหน้าที่การงานหรือเขาเรียกว่าชิ้นงานผลงานจากลูกค้าคนไหนก็แล้วแต่หรือจากหัวหน้าคนไหนก็แล้วแต่หรือสิ่งที่คุณคิดเป็นโปรเจกต์ที่คิดจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีรวมถึงการแข่งขันต่างๆด้วย
แล้วการแข่งขัน คุณอย่าลืมว่าดาวศุกร์ความสุขเงินทองความรักความงามด้วย อยู่ที่พฤษภ
ใช่
แล้วพฤษภ มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว
ค่ะ
แล้วจะบอกอะไรนิดนึงค่ะอันนี้ไม่ได้บอกคนอื่นบอกเรา 18 เดือนนี้ค่ะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมบวกไปอีก18
ค่ะ
เดือนดาวนำทางอยู่ที่พฤษภค่ะ
ค่ะ
ใครที่ยังไม่มีหัวใจแห่งความมั่งคั่ง อันนี้ไม่ได้ขายแต่บอกเพราะว่าดีจริงๆอยากให้คุณมีเหมือนเรา
ค่ะ
ใครยังไม่มีโรสควอตซ์หรือมาลาไคต์รีบเสริมโดยด่วนเมื่อโชคมาเมื่อสิ่งดีๆมาเมื่ออะไรมาก็แล้วแต่ เราต้องเตรียมพร้อมค่ะไม่เอาช้อนรับไม่เอาโน่นนี่นั้นเราเอากะละมังใหญ่ๆรับใครได้มากอยู่ที่ภาชนะ ใครได้ก่อนอยู่ที่การพร้อมในโอกาส
แล้วมีข่าวดีจะบอกอีกว่าพอเมษาปุ๊บดาวลาภะลาภะเป็นเกษตรลาภะคือลาภยศนะสิ่งต่างๆที่มันได้มาแบบง่ายๆย้ำได้มาแบบง่ายๆลาภะเป็นเกษตร
ง่ายแบบมงลง
ลาภะเป็นเกษตรแบบนี้แสดงว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปคือมกรากุมภามีนา3เดือนนี้เป็น3เดือนที่คุณต้องรู้สึกว่าทำอะไรได้ต้องทำ เขาเรียกว่ามีจังหวะชีวิตที่คุณต้องเตรียมพร้อมมีจังหวะชีวิตที่คุณเองอาจจะต้องรู้จักแล้วว่าเฮ้ยฉันเหมาะกับอะไรฉันควรทำอะไรฉันควรเดินไปทางไหนหรือฉันต้องทำอะไรในชีวิตได้แล้ว
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอะ
อืม
สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าความชำนาญพิเศษเฉพาะตัว
อืม
ที่อยากจะทำมาตั้งนานแล้วเราไม่ได้ทำเลยค่ะตอนนี้โอกาสดีมากๆแล้วก็เป็นโอกาสนำทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิตด้วย
แล้วเคล็ดลับง่ายๆเลยนะตอนนี้คือคุณน่ะเป็นคนดวงดีคนดวงดีทำอะไรก็ดีคนดวงดีคิดอะไรก็ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จเพียงแค่คุณเองจะต้องข้ามจุดที่อยู่ในตัวคุณเช่นบางคนจิตตกไม่มั่นใจบางคนรู้สึกว่าตัวเองด้อยอะไรก็รีบไป
อ่า อ่า อืม อืม
จัดการเรื่องที่ด้อยซะอย่าให้ความด้อยในตัวเป็นอุปสรรคในชีวิตอีกต่อไปเพราะปีนี้เราบอกแล้วว่าคุณต่อโปรโมชั่นเป็นคนดวงดีอีกปีหนึ่งนะ
อืม ดาวพร้อมจักรวาลพร้อมดินน้ำลมไฟพร้อมคุณต้องพร้อม
นั่นน่ะสิมาดูการเงินกันเลยว่าเป็นยังไงค่ะ
นะคะ โอ้โหเราแบบเอาใจมากเราใช่ไหม
คือเราบอกเลยว่าเขาคือหนึ่งในจักรวาลที่เรากำลังจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนจุดเริ่มต้นแรกแล้วมงกำลังจะลงคุณแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณไม่พยายามที่จะแบบรู้สึกว่าทำอะไรขึ้นมามงมันจะหาคุณเจอไหม
เออ alert ใช่
นั่นน่ะสิมาดูการเงินกันเลยค่ะ
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะคุณค่ะ
การเงินคุณเป็นสามเหรียญค่ะ
ค่ะ
มีคนมาให้บางคนนะมีหุ้นส่วนด้วยแหละในเดือนนี้นะแล้วมากับเด็กถือดาบค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
เดือนนี้เหมือนเป็นเดือนที่การเงินสัมพันธ์กับผู้อื่นแสดงว่าหนึ่งคืออาจจะมีคนมาติดต่อให้คุณไปเป็นหุ้นส่วนทำนู่นทำนี่ทำนั่นร่วมด้วย
อ่า
หรือมีการลงทุนร่วมกับใครหรือมีการทำอะไรร่วมกับใครหรือจอยกับใครเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เองมันจะทำให้ตัวคุณเริ่มรู้สึกว่าการเงินจะต้องมีการติดต่อบางคนไปติดต่อซื้อทรัพย์สินด้วยหรือบางคนมีช่วงนี้เป็นช่วงที่เพื่อนอาจจะมายืมเงินหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เพราะการเงินเป็นสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่เคล็ดลับก็คือแบบนี้เนี่ยนะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ติดต่อแล้วจะได้เงิน
เป็นช่วงที่เจอคนเยอะได้คุยกับคนเยอะมี connection
แล้วได้เงิน
ใช้ connection นี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะอาจจะมีการลงทุนอะไรก็ได
เพราะฉะนั้น ใช้่
ก็ไม่เป็นไร
ใช่แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้เงินจากคนอื่นหรือจะมีคนอื่นมาเกี่ยวพันสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของการเงิน
แนะนำให้คุณได้เงินก็ได้
นะคะมาดูความรักเลยค่ะ
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะคุณค่ะ
เราอ่ะคบกันมาสักแบบว่าปี2ปีแล้วอ่ะ
กับหมูยอ
คบกันมาปี2ปีแล้วอ่ะ
แล้วไหนไม่เดี๋ยวนี้ฉันไม่ได้กินหมูยอเลยเธอทวงสิ
หมู เดี๋ยวก่อน
เธอทวงก่อน
ตอนนี้ฉันลดอยู่
<laughs> ฉันอยากกินฉันอยากกิน เธอทวงให้หน่อย
คุณอ้อยอยากกินนะคะคุณขา
<laughs> เธอทวงให้หน่อย
ส่ง คุณอ้อยอยากกินค่ะส่งมาด้วยค่ะ <laughs> นะเขาคบกับพิมพ์แล้วอ่ะคุณน้อยแล้วทำไมเขาเป็นแบบนี้อ่ะสองดาบค่ะ
ช่วยไม่ได้สวย
ทำไมอ่ะ
หล่อ ใครๆก็รัก
เอาเรื่องของตัวเองมาคุยเลยไหม <laughs> มากับ5ถ้วยค่ะ
<laughs> เห็นไหมเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
เราอะ คบกันแล้วนะเราคบกันแล้วเรื่องความรักอ่ะเราพยายามแบบเขาเรียกว่าเซ็นสัญญาใจกันแล้วเราปิดจ็อบไปแล้วนะเรื่องความรักอ่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วในเรื่องความรักอ่ะขอความกรุณา
เลือกไม่ได้
อย่าพยายามขยี้เรื่องคู่ขึ้นมาอย่าพยายามมาตัดสินใจอะไรช่วงนี้พยายามที่จะแม้หันมามองหน้าอีกเอามีอะไรจะพูดก็พูด
ก็เธอเพิ่งบอกฉันไงเมื่อตอนนั้นไงเธอเราก็เพิ่งพูดกันไง
ก็ คือเนี่ยเราจะบอกแล้วว่าเรื่องความรักของคุณเนี่ยคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปมองถ้ามองนะ <laughs> ต้องไปมองใครแล้วนะคนที่อยู่กับเราเนี่ยถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่เขาอาจจะเป็นคนที่รักคุณมากที่สุด
<laughs>
คมนะ
ร้ายนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
นั่นแหละเราถึงบอกไงว่าจังหวะนี้นะเป็นจังหวะที่อะไรถ้วยก็ล้มดูสิจังหวะที่มีการตัดสินใจ ไม่ต้องตัดสินใจแล้วไม่ต้องเลือกแล้วอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้อยู่ๆกันไปเถอะนะเรื่องคู่เนี่ยแต่สำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะอาจารย์เนื้อหอมอย่างคุณเนี่ยนะเนื้อหอมอย่างคุณเนี่ยเขาไม่มีคู่คุณน่ะ
ไม่พลาดหรอกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ได้ถ้าไม่มีคู่เอาไปเสริมเอา หัวใจแห่งความมั่งคั่งไปเสริมคุณจะแบบว่า ลืมบอกอีกนิดนึงคนที่เป็นเซลล์คนที่ต้องใช้ปากในการพูดในการเจรจาในการขายของดีมากๆมัทุรสวาจาคุณเพิ่งได้งานอะไรมาคะ
ค่ะ ค่ะ มาก โอ้เยอะค่ะคุณฉันได้งานแก้ไขอย่างที่ฉันดูไว้เลยว่าฉันได้งานแก้ไขงานนู่นนี่นั่นและไม่ได้ได้น้อยๆคุณฉันได้จนคุณติดต่อฉันไม่ได้ก็แล้วกัน
ได้งานแก้ไข ไม่มีเวลาคุยกันเลยคือทั้งคู่ยุ่งมาก
ที่ลงช้าที่อัดกันช้าเนี่ย
ไม่ว่าง
นั่นนะสิไม่ได้หายไปไหนเลยนะ
คิดถึงค่ะคิดถึงทุกคนอยากจะกลับมาแต่ว่าแต่ละคนมีภารกิจจะต้องทำ
ค่ะ
ริต้าก็เตรียมที่จะมงลง
ใช
อันนี้ก็เตรียมที่จะแบบว่ารับไอ้ประกาศนียบัตรในความเชี่ยวชาญในเรื่องวิชาชีพ
่ นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ในอีกเรื่องหนึ่ง
เรายังคงจับมือกันอยู่ที่สถานีโหราศาสตร์ไม่ไปไหนแน่นอนแล้วในปีนี้ก็บอกเลยว่าคุณพฤกษ์อ่ะคุณดวงดีมากเพราะว่าดาวศุกร์นะเป็นดาวที่จังหวะชีวิตดีมากอ่ะ
เพราะ ดาวประจำตัวเขาด้วยไง
ดีมากเราบอกเลยว่าดีมากแล้วจังหวะชีวิตที่จะดีแบบนี้เนี่ยนะมันจะดีไปยาวๆยาวๆเลยแต่คุณเนี่ยต้องพยายามคิดด้วยเหตุผลและพยายามทำให้ได้มากที่สุดส่วนเรื่องความรักเนี่ยอย่าไปเน้นเยอะอย่าไปเน้นเยอะนะคุณอย่าไปเน้นเยอะ
<laughs> เอาเรื่องอื่นก่อน
เอาเรื่องอื่นก่อนนะเรามาดูบทสรุปกันเลยว่าเป็นยังไงค่ะ
โอเคค่ะบทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
พูดเนี่ยนะฟังกันบ้างไหม แล้วก็มาเป็น10ถ้วยค่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้สินะคะ
เนี่ย มันเต็มมันสมบูรณ์มากสมบูรณ์ยันเดือนหน้าเลยเราบอกเลยคือสมบูรณ์สุดๆนะแล้วมากับ4ดาบคือเราถึงบอกไงว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไพ่ก็เตือนอยู่4ดาบเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่หยุดชะลอนิ่งในเรื่องที่อะไรในเรื่องที่มันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่
ค่ะ นิ่ง ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องดิ้นรนหาเรื่อง
จังหวะชีวิตอย่างเช่นในเรื่องของความรักให้หยุดชะลอนิ่งเพราะทุกอย่างคือลงตัวแล้วเข้าใจไหม
ค่ะ
<laughs> แล้วในเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของใหญ่ที่คุณจัดมา จัดแล้ว
อย่างเช่นเรื่องของใหญ่อะไรเนี่ย
ฮะ ก็เขาอะปีที่แล้วคุณอ้อยฉันเบรกเขาแทบไม่ทันเลยของใหญ่ๆเนี่ยมานู่นนี่นั่นเปลี่ยนรถทำนู่นทำนี่โหเต็มไปหมดเดือนนี้นะเป็นเดือนที่คุณต้องมองความเจริญก้าวหน้าก่อนอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องอื่นๆเรื่องของใหญ่พักไว้ก่อนพักไว้สักหน่อยเดี๋ยวกลางปีคุณก็ได้มาอีก
ปีนี้สังเกตไหมคะพอช่วงนี้พอเริ่มต้นเดือนมกราคมเป็นช่วงที่คุณเริ่มเหมือนกับว่าตัดสินใจในการที่จะไปข้างหน้าไม่ค่อยล็อกแรกแล้ว มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงในจิตใจมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดีมากๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะต้องซื้อของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองถ้าจะต้องจ่ายเงินอะไรสักอย่างต้องดูว่าคุ้มค่าหรือเปล่า
อือฮึ
ริต้าแนะนำเครื่องประดับทรงพลังนี้ค่ะไม่ใช่เครื่องรางของขลังค่ะ
ค่ะ
ทรงพลังและมีพลังจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงจะไม่พูดเราสองคนจะไม่บอกเด็ดขาดแต่ว่าคุณคือครอบครัวเราถึงบอก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ @ritastarconnect นะคะถ้าเกิดอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเราสองคนเป็นกำลังใจให้คุณแบบนี้และตลอดไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ